ข้อความในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งที่ว่า เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้า ศก ปีมะแม พ่อขุนรามคำแหง หาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทยนี่ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ นักวิชาการสันนิษฐานว่าลายสือไทยนี้ได้อาศัยอักษรขอม อักษรมอญโบราณที่ใช้อยู่เดิม ในสมัยสุโขทัยเป็นต้นแบบ และได้พัฒนาเป็นอักษรฝักขาม อักษรไทยน้อยที่อาณาจักรล้านนา ล้านช้าง รวมทั้งอักษรที่ใช้ต่อมาทั้งในสมัยสุโขทัย อยุธยาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ลายสือไทยมีวิธีการเขียนลักษณะเฉพาะ เช่น พยัญชนะ สระ และตัวเลขอยู่บรรทัดเดียวกัน ส่วนวรรณยุกต์กำกับบนพยัญชนะ ทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าจารึกขึ้นเมื่อใดกันแน่